อ่ะพูดถึงซีรีส์เรื่องนี้หน่อยค่ะ
พี่แหวนคะมารับเล่นซีรีส์เรื่องนี้หน่อยค่ะเป็นอะไรยังไงคะ
ยังไงบ้างพี่
ค่ะก็จริงๆแล้วธรรมดาไม่ได้รับละครนะแต่ว่าเหมือนกับพี่โอก็รู้จักสนิทกันอยู่แล้วแล้วก็แบบคือเราก็เราไม่ได้ acting เป็นไงเราก็แบบจะเล่นได้เหรอบอกเล่นเป็นตัวเองเลยแหวนเล่นเป็นอาจารย์ซึ่งในชีวิตจริงก็เป็นอาจารย์อยู่แล้วก็เลยมามาเป็นอาจารย์นะแล้วเป็นอาจารย์คณะแพทยศาสตร์
โอ้โห
แล้วนี่แบบโหอะไรแบบสอนหั่นศพอะไรเงี้ยเหรอ <laughs> ก็ก็ดีอะสนุกดีแล้วก็คือมาถึงก็แบบเหมือนเหมือนได้มารวมตัวกับเพื่อนๆมาตูมบุ๊กก่อพี่ชายป๊อปพี่ตองอะไรอย่างงี้ก็สนุกสนาน
อืม
เพื่อนแน่นเพื่อน
ค่ะ
เพื่อน
แน่น
แน่เลย
แน่นมากก็ enjoy ค่ะสนุก
ค่ะ
จริงๆกับงานแบบนี้ถนัดไหมคะงานการแสดงหรืออะไร
มาก โห คือไม่ได้มีพื้นฐาน acting อะไรเลยนะคะก็นับว่าคือส่วนใหญ่คือก็จะมาเป็นเอ่อเป็นรับเชิญ
ค่ะ
ซะส่วนใหญ่อะไรอย่างนี้แต่ว่าก็สนุกดีค่ะได้ลองก็เริ่มติดใจแล้วแบบเออมันก็สนุกดีเหมือนกันนะธรรมดาเราชินแต่แบบเป็นพิธีกร
กับการต้องมาเล่นกับน้องๆเจนใหม่วัยรุ่นล่ะพี่แหวน
อะไรอย่างนี้ โอ้โหรู้สึกตัวเองแบบเมื่อกี้เดินไปห้องแต่งตัวแล้วแบบพี่แหวนคือเหมือนเหมือนศาลพระภูมิทุกคนต้องเดินมาไหว้คือแบบว่าตายแล้วเป็นรุ่นลูกหมดแล้วตอนนี้คือแบบว่าแบบสิบต้นต้นอะไรอย่างงี้ก็เด็กๆทั้งนั้นเลยแต่เราก็มองหน้าเหล่าบรรดาเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นพี่ชายพี่ตองนางม้าอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบอืมเราก็วัยนี้กันแล้วนะคือถ้าเรามาแบบนั่งอยู่คนเดียวมันป้าอยู่คนเดียวก็คงรู้สึกเหงาๆแล้วแต่นี่ก็คือแบบอยู่กับเพื่อนๆด้วยแล้วก็มีน้องๆเด็กๆน่ารักกันทุกคนก็เพลินค่ะแบบสดใส
ก็เหมือนชีวิตจริงพี่แหวนก็เป็นอาจารย์
ใช่เป็นอาจารย์ครบสิบปีแล้วครบเทอมนี้ครบสิบปีพอดีเลยก็ตั้งแต่สมัยไปสอนใหม่ๆก็มีนักเรียนมาตามจีบแบบสมัยโน้นสมัยแบบยังแบบอ้อๆเพิ่งจบโทประมาณเออสิบปีที่แล้วนะคะก็มายี่สิบห้ายี่สิบหกแต่ตอนเนี้ยไม่มีนักเรียนมาจีบแล้ว <laughs> เป็นเป็นคุณลูกไปหมดแล้วก็ดีค่ะก็ก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนชีวิตจริงอย่างเมื่อวานก็ไปสอนมาวันนี้มาเล่นมาเล่นเป็นอาจารย์สอนอะไรอย่างงี้ก็ก็ก็เลยง่ายหน่อยเพราะว่าก็เป็นเหมือนกับเป็นบทบาทในชีวิตจริงอยู่แล้ว
ค่ะ
อ่ะฝากฝากซีรีส์เรื่องนี้
นะคะ
ฝากซีรีส์หน่อยค่ะพี่
หน่อย
ก็ขอฝากซีรีส์เรื่องนี้นะคะไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะก็จะ
แหวน
on air วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด แล้วนะคะก็ตื่นเต้นมากอยากจะเห็นว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะก็คิดว่าน่าจะสนุกแน่นอนเพราะว่าแอบดูบทแล้วแล้วคือนักแสดงก็ตื่นเต้นเพราะบทเปลี่ยนตลอดเวลาเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องราวนี้จะดำเนินแล้วมีพลิกแพลงยังไงจะจบยังไงบอกเลยว่าต้องคอยติดตามกันนะคะเร็วๆนี้ค่ะทางช่องสามค่ะ
ไปทะเลโหหวือหวามา
อ่ะ
หวือหวา
ทะเลค่ะ
ว่าอะไรคะเมาคีล่าสัตว์เหรอคะ
แม่น้ำแซ่บค่ะแซ่บ
โอ้เมาคีล่าสัตว์เหรอคะ ก็
แซ่บเปรี้ยวเยี่ยวเล็ดมากค่ะ
จริงเหรอจริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
เซ็กซี่มากพี่แหวน
คือประมาณว่าทุกครั้งที่ไปทะเลไปกับเพื่อนๆเนี่ยเขาก็จะแบบเตรียมชุดว่ายน้ำไปเยอะๆนะเผื่อไปถ่ายรูปกันอ่ะเราก็ขนไปอะไรอย่างงี้ก็แต่ยังใส่ไม่หมดเลยนะคะยังมีอีกนะคะสงสัยจะต้องจัดทริปต่อไปอีก
ขนไปกี่ชุดคะพี่แหวน
ขนไปกี่ชุดครับพี่
โอ้โหก็น่าจะน่าจะแปดเก้าชุดอยู่อะค่ะคือเวลาแบบเวลาไปเพื่อนๆก็จะแบบหยิบเอามาเลือกกันแล้วเราก็เราเอามาสองตัวรอบนี้ก็เลยแบบไม่ได้ละต้องเอาไปเผื่อนิดนึง
อันนี้คือเราเยอะสุดในแก๊งเลยไหมคะ
ก็น่าจะเยอะสุดแล้วค่ะรอบนี้รอบนี้แบบชนะเลิศเตรียมตัวมาดีจัดเพราะว่ากลัวแบบว่าเดี๋ยวจะไม่พอใส่แล้วคือปัญหาคือเราไปใส่ของคนอื่นก็ไม่ได้
อ่า
คนละไซส์กันก็ก็เลยเอาไปเผื่อเยอะหน่อย
อืม
แต่ก็ยังถ่ายไม่ครบนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวรอทริปหน้าทริปต่อๆไป
เออทริปนี้เป็นไงคะสนุกสนานมีทั้งน้องๆลูกเป็นหลานไปด้วย
สนุ ก เป็นหลานไปด้วยน่ารักมากมีหลานๆไปนะคะก็เหมือนได้เป็นพี่เลี้ยงเด็กไปด้วยในตัวนะคะก็แบบหลานๆไปแต่แบบว่ามิก้ามิย่าแบบเป็นเด็กเลี้ยงง่ายคือแบบเด็กบางคนที่ไม่ค่อยได้เดินทางบ่อยอย่างเงี้ยบางทีก็จะแบบงองแงแบบนู่นนี่นั่นแต่นี่นี่แบบนางขึ้นเครื่องนางก็จะแบบเหมือนแบบเหมือนฉันขึ้นเครื่องบ่อยแบบว่านางก็จะชิลละลาแล้วก็
ค่ะ
enjoy อย่างเงี้ยค่ะก็ดีคือป๊อกกี้นี่คือพาลูกเดินทางตั้งแต่หกเดือนเลยก็คือแบบว่าเหมือนเด็กจะคุ้นเคยกับการเดินทางก็รู้สึก
อืม
enjoy กันทั้งคุณป้าคุณหลานแล้วก็เพื่อนๆทุกคน
ค่ะ
ค่ะ
ผัดกันเลี้ยงหลานนะคะ
ก็พยายามแต่บอกตามตรงเลี้ยงเด็กไม่เป็นนะคือไม่มีน้องไม่มีพี่ไม่มีน้องก็ส่วนใหญ่จะเป็นมิ้นจะเลี้ยงเก่งกว่ามิ้นกับภูผาจะเลี้ยงเก่งกว่าแต่เราก็แบบพยายามศึกษานี่ก็ป้าแหวนก็โกโก้เอาตายทำมีย่าตกน้ำอะไรอย่างงี้คือแบบมันเดินเดินแล้วตกมันมันเป็นบันไดในสระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หลาน
อืม อืม
strong มากหลาน
ค่ะ
ผุดขึ้นมาใหม่เองได้ <laughs> ป้าคิดในใจตายจะเป็นอะไรไปนี่ไม่รู้จะทำใช้คืนเขายังไง
ให้เขาอยู่
ใจหายวาบไหมคะตอนนั้น
เลย ใจหายวาบเลยรู้สึกแบบเหมือนแบบเหมือนเป็นเป็น step ในน้ำอะค่ะแล้วทีนี้เราก็เหมือนกับให้ทรงตัวอยู่นะแล้วแวบเดียวก็เหมือนก้าวผิดขั้นบุ๋มลงไป
ค่ะ
หายหายไปในน้ำเลย
มีคือมีชูชีพอยู่แต่ก็ก็ตกเหมือนกับเขาก็เสียเสียหลักไปนิดนึงอะไรอย่าง
อ๋อ
อ่ะแล้วดูหน้าพ่อหน้าแม่เขาเป็นยังไง
งี้ หน้าพ่อหน้าแม่ตอนนั้นเนี่ยหลบไปถ่ายรายการป๊อกกี้ออนเดอะรัน
<laughs>
รอดชีวิตไป
แล้วตอนนี้เขารู้หรือยัง
ดิฉันนี่แบบ
ได้บอกไหม
บอกไปเรียบร้อยแล้วแต่ลูกก็ยังปกติดีทุกประการก็เลยป้าก็รอดตัวไม่งั้นคงโดนเออนางป๊อกกดน้ำตายไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะคะก็ดีก็
เออ
enjoy ไปเที่ยวกับหลานๆได้ได้เลี้ยงหลานๆด้วย
จะมีเป็นของตัวเองไหมคะ
อยากมีเองไหมคะพี่แหวน
ของเรายังไงบ้างพี่
โอ้โห
เออ
ขอเอาหลานเข้ามาซ้อมก่อนนะ <laughs> บอกยืมมาซ้อมหน่อยยืมมาซ้อมอะไรอย่างนี้เลี้ยงไม่เป็นคือแบบเลี้ยงเด็กนี่ต้องจิตวิทยาสูงอย่างแบบมิ้นท์น่าจะเก่งมาก
ค่ะ ค่ะ
มิ้นท์จะแบบมีเทคนิคลูกล่อลูกชนอะไรอย่างนี้แบบอุ้มเอิมยังอุ้มไม่ค่อยเป็นเลยแต่ว่าตอนนี้แบบหลานเหมือนเริ่มโตขึ้นก็กล้าอุ้มหน่อยเด็กๆนี่เอามาให้อุ้มก็จะแบบเฮ้ยเฮ้ยแบบว่าเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวแบบอะไรอย่างนี้ก็ต้องศึกษาเทคนิคจากคนรอบตัวค่ะถ้าถ้ารอลุ้น
อืมส่วน ส่วนตัวของเรานี่
คิดมีลูกไหมคะพี่แหวน
ก็อยากมีนะไม่ได้อยากแต่งงานแต่อยากมีลูกเหมือนกันเพราะว่าเราก็ลูกคนเดียวพี่น้องไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พ่อแม่ก็เออมีหลานก็ดีนะอีกหน่อยแบบพ่อแม่ไม่อยู่แล้วจะได้แบบมีเพื่อนอะไร
อืม
ค่ะ
อย่างนั้นแต่ก็ไม่ได้อยากให้ลูกแต่งงานก็ไม่รู้ว่าจะออกมายังไงเหมือนกันนะแบบว่าเอ๊ะไม่อยากให้หนูแต่งงานแต่อยากให้มีหลานแบบมันดูแล้วมันงงๆนะข้าม step นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับความรักตอนนี้คือวางแผนว่าใกล้
ว้ายตายละ
ใกล้ยังนะ
<laughs> เรื่อยๆเรื่อยๆค่ะก็แบบค่อยเป็นค่อยไปละกัน
ไม่มีฝั่งไหนรีบเลยเหรอคะ
นะ อะไรนะคะ
ไม่มีฝั่งไหนรีบเลยเหรอคะ
ก็ไม่แน่อาจจะเซอร์ไพรส์เปิดตัวอีกทีมีลูกแล้วก็ได้
อ๋อ
เออแต่ว่าหลายคนเขาไปฝากไข่อะไรกันอย่างเงี้ยพี่แหวน
ยังถือยัง
เรียบร้อยหรือ
มีคิดไป
โอ้
ยัง
ฝากไปก่อนเหรอคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะเรียบร้อยเราเตรียมพร้อมเรียบร้อยทุก
อ๋อ
อืม
อย่างก็คือคุณพ่อแม่ก็อยากให้มีหลานไงเราก็เลยเออยังไงก็แล้วแต่ฝากไว้ก่อนละกันอะไรอย่างนี้
คือยังถือเคสไม่ยอมเปิดตัวแฟน
ค่ะ ใช่ไหมคะ
ก็ยังเก็บไว้ <laughs> เก็บไว้ให้เปิดตัวทีเดียวก็ให้มีแบบหลานมาเลยแล้วกันอาจจะเป็นหลาน import มาจากต่างประเทศอะไรอย่างงี้ก็ได้
ได้ไหมใช่ไหมเป็นลูกครึ่งอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มา ก็อะไรอย่างนั้นค่ะเพราะจริงๆฝากไข่ทั้งที่ไทยแล้วก็ที่อเมริกาเผื่อไว้
อ่า ค่ะ
ทำไมถึงไป
ก็
อย่างนี้เขา
ตอน
ไปฝาก
เขาเขาอยู่ที่เมืองเหรอตอนนี้คือเขาก็อยู่ต่างประเทศเลยใช่ไหมคะพี่แหวน
เมกอะ
ใช่ใช่ค่ะก็เก็บ
อุปสรรคเยอะไหมคะโควิด
โอ้ก็ก็เยอะอะเพราะว่าก็เดินทางไปไหนไม่ได้ก็หกเดือนแล้วตอนนี้
ก็คือไม่
มี
ก็
ได้เจอเลย
ปัญหาอะไรไหมคะ
ใช่
อืม
ก็ เรื่อยๆคิดถึงเพื่อนๆเนี่ยไม่เดินไม่ได้เดินทางธรรมดาบางคนเดินทางตลอด
ค่ะ เออ
แบบว่านี่ก็ก็เลยเที่ยวเมืองไทยไปก่อนตอนนี้นะคะ
ตอนนี้รักทางไกลเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ
รักทางไกลเหรอ
ไป
<laughs> โอ้โห
ค่ะ
ไกลมาก
ค่ะ
ก็นั่นค่ะก็ต้องผ่านโควิดไปให้ได้
เออ
ไม่รู้เมื่อไหร่จะจบเนาะก็คงเห็น
ค่ะ
ใช้ความเชื่อใจยังไงไหมคะอยู่ไกลกัน
โอ้
ยังเหมือนเดิมไหมคะ
ก็ เรื่อยๆเรื่อยๆ
ห่วงห่วงอะไรไหมคะทางนู้น
<laughs> ไม่ค่อยนะคะไม่ไม่
คนทางนู้น สถานการณ์โอเคไหมคะ
ก็แหมยุโรปมันก็ยังแย่นะตอนนี้แต่ไม่มีอะไรหนักเท่าอเมริกาแล้วตอนนี้แบบ
อ่า
อเมริกาก็หนักเราก็เห็นเขาบอกมีสายพันธุ์ใหม่มีอีกที่ยุโรปทุกครั้งที่อืมเหมือนจะดีแล้วก็เฮ้ยแย่อีกแล้วอะไรอย่างงี้ก็ไม่รู้ไม่รู้เลยว่าอนาคตจะเป็นยังไง
ต้องคอยเตือนคอยบอกเขายังไงไหมคะระวังระวังอะไร
จริงๆฝรั่งเขาไม่ค่อยกลัวค่ะแล้วก็แบบถามเออเป็นยังไงเขาก็แบบ we learn how to live with it คือเหมือนกับเขาบอกว่าอันนี้อันนี้แล้วแต่มุมมองนะก็คือก็เหมือนกับคือเขาก็เชื่อว่าระบบการแพทย์การดูแลคนไข้มันไม่ได้เหมือนแรกๆที่แบบเหมือนคนยังตั้งตัวไม่ติดว่าเฮ้ยจะจะจัดการยังไงจะดูแลรักษายังไงตอนนี้เนี่ยเหมือนกับเอ่อ
อ่า
death rate เขาเรียกอะไรอัตราการตายมันก็ต่ำลงเยอะ เคสมันยังมีเพิ่มขึ้นแต่ว่าตายน้อยลงคนรักษาหายได้เยอะขึ้นมันก็เลยแบบเขาบอกว่าเออมันก็เหมือนเป็นไข้หวัดคือฝรั่งเขาจะอย่างเงี้ยเขาจะไม่ใส่หน้ากากเขาจะไม่อะไรเขาจะชิลๆแล้วเขาก็บอกว่าแบบเดี๋ยวนี้คนก็ไม่ค่อยกลัวแต่คนไทยก็ยังเราก็กลัว <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเปิดประเทศคงอีกนาน
อืม
มันคนละมันมันก็ก็คิดคนละแบบอะเนาะก็เลยก็เลยคงจะแบบเออจะใช่ค่ะ
อืม
<laughs> อยู่ในวิดีโอไปก่อนก็ก็คงอีกนานค่ะ
อืมแต่ถ้าพูดถึงคือเราก็ห่วงเขาใช่ไหม
ก็เป็นห่วงอะเป็นห่วงแล้วก็เป็นห่วงเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศด้วยทุกคน แต่ว่าเขาก็ดูไม่ได้เกรงกลัวเลยเขาจะชิลปกติมากเลย ทั้งๆที่แบบเคสที่พุ่งทุกวันนี่ก็แบบบินไปเที่ยวสเปนบินไปแบบว่าโอ้ยชีวิตดีดีแบบดูแบบไม่ได้เครียดอะไรขนาดนั้นนะคะ
คือเขายังบินไปโน่นไปนี่ได้
ใช่ในในยุโรปด้วยกันเขาบินได้หมดเลยในเชงเก้นอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดูไม่ได้ไม่ได้ตึงเครียดอะไรแค่มาเอเชียไม่ได้ตอนนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้มาเมื่อไหร่ด้วยก็ต้องรอดูกันต่อไป ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะพี่แหวนเดี๋ยวเล่นอินเสิร์ต
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ